สวัสดีครับ พบกับช่องแบ่งปันความรู้อีกเช่นเคยครับผม ครับวันนี้ครับผมจะพามาเปลี่ยนชื่อใน Facebook ครับผม ชื่อเดิมที่เราอยากจะเปลี่ยนใหม่ครับทำไม่ยากครับผม ขั้นตอนแรกครับผม ถ้าเรามีแอป Facebook เราก็กดเข้าไปในแอป Facebook ครับผม ที่ใครอยากที่จะเปลี่ยนชื่อใหม่ครับผม ที่ว่าไม่ชอบชื่อเดิม แต่อยากเปลี่ยนชื่อใหม่ครับผม กดเข้าไปดูเลยครับ อันดับแรกครับผม กดเข้าไปที่ Facebook ครับผม กดเข้าไปเลยครับ ถ้าเจอ Facebook แล้วกดเข้าไปเลยครับ กดเข้ามาแล้วครับผม เห็นขีด 3 ขีดข้างบนไหมครับ ถ้าทุกคนเห็นแล้วก็ให้กดเข้าไปที่ขีด 3 ขีดด้านขวาบนครับผม ขีด 3 ขีดครับผม กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วครับผม เห็นการตั้งค่าไหมครับผม ถ้าเห็นการตั้งค่าแล้วก็กดเข้าไปครับผม ใครที่อยากจะเปลี่ยนชื่อใหม่ครับผม กดเข้ามาแล้ว กดเข้าไปอีกครับ นี่ครับ พอกดเข้ามาแล้วกดเข้าไปที่โปรไฟล์ครับ กดเข้าไปอีกครับ พอกดเข้ามาแล้วเราจะเห็นรายชื่อต่างๆ รูปโปรไฟล์ ชื่อผู้ใช้ ชื่อครับผม ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชื่อใหม่ครับผม เรากดเข้าไปที่ชื่อครับผม นี่ครับ ชื่อที่เราจะเปลี่ยนครับผม เราก็กดเปลี่ยนได้เลยครับ เราก็ลบชื่อเดิมออก เราก็ใส่ชื่อใหม่เข้าไปครับผม เราอยากตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ นี่ครับผม พอกดเข้าไปแล้วครับผม ไม่ยากครับ กดเข้ามาแล้ว เราก็ตั้งชื่อไปเลยก็ได้ครับ เราจะชื่ออะไรก็ได้ นามสกุลอะไรก็ได้ครับ ครับผม นี่ครับ นี่ครับ พอกดเสร็จ เราก็กดตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงครับผม เราก็กดเลยครับ พอกดเสร็จก็ชื่อเดิมที่เราอยากจะเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว เรากดปั๊บ ชื่อใหม่เราก็จะเปลี่ยนเลยครับผม ชื่อเดิมเราก็จะไม่มีแล้วครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ